การหมั้น การหมั้นคือการที่ฝ่ายชายและหญิงทำสัญญาว่าจะสมรสเพื่ออยู่กินกันฉันสามีภรรยา แต่อย่างไรก็ตาม ชายและหญิงจะทำการสมรสกันโดยไม่ต้องมีการหมั้นก่อนก็ได้ หนึ่ง เงื่อนไขของการหมั้น กฎหมายได้กำหนดไว้เพียงสองประการคือ หนึ่ง ชายและหญิงทั้งสองฝ่ายจะต้องมีอายุครบ สิบเจ็ด ปีบริบูรณ์เป็นอย่างน้อย ไม่เช่นนั้นการหมั้นจะตกเป็นโมฆะ สอง ผู้เยาว์ทำการหมั้นจะต้องได้รับความยินยอมจากบุคคลต่อไปนี้ ไม่เช่นนั้นการหมั้นจะตกเป็นโมฆียะ หนึ่ง บิดาและมารดาในกรณีที่มีทั้งบิดาและมารดา สอง บิดาหรือมารดาในกรณีที่มารดาหรือบิดาตาย หรือถูกถอนอำนาจปกครองไม่อยู่ในสภาพหรือฐานะที่อาจให้ความยินยอม หรือโดยประพฤติการผู้เยาว์ไม่อาจขอความยินยอมจากมารดาหรือบิดาได้ สาม ผู้รับบุตรบุญธรรม ในกรณีที่ผู้เยาว์เป็นบุตรบุญธรรม สี่ ผู้ปกครอง ในกรณีที่ไม่มีบุคคลซึ่งอาจให้ความยินยอมตามข้อ หนึ่ง สอง และ สาม หรือมีแต่บุคคลดังกล่าวถูกถอนอำนาจปกครอง สาม ของหมั้น เป็นทรัพย์สินที่ฝ่ายชายได้ส่งมอบหรือโอนให้แก่หญิง เพื่อเป็นหลักฐานว่าจะสมรส ตามกฎหมายลักษณะสำคัญของของหมั้นมีดังนี้ หนึ่ง เป็นทรัพย์สินประเภทใดก็ได้ เช่น เงินสด ทองคำ ที่ดิน หุ้น สัตว์เลี้ยง สอง จะต้องเป็นของที่ฝ่ายชายเป็นผู้ให้ฝ่ายหญิง ทรัพย์สินใดๆที่ฝ่ายหญิงเป็นคนมอบให้ฝ่ายชายจึงไม่ใช่ของหมั้น สาม ต้องส่งมอบทันทีขณะทำการหมั้น สัญญาหมั้นจะมีผลสมบูรณ์ก็ต่อเมื่อมีการส่งมอบของหมั้นกันทันทีในขณะที่ทำการหมั้น สี่ ต้องให้ก่อนมีการสมรส หากชายและหญิงได้สมรสกันแล้วสัญญาหมั้นก็ไม่อาจมีขึ้นได้ ห้า ชายและหญิงจะต้องมีเจตนาที่จะสมรสกันตามกฎหมายด้วย การสมรสที่จะมีผลสมบูรณ์ตามกฎหมายคือการจดทะเบียนสมรส หากทั้งสองฝ่ายมีเจตนาเพียงจะอยู่กินกัน ตามประเพณีเท่านั้นสัญญาหมั้นก็อาจเกิดก็ไม่อาจเกิดขึ้นได้ เพราะสัญญาหมั้นคือสัญญาที่ชายและหญิงจะมาสมรสกันตามกฎหมายในอนาคตนั่นเอง หก เมื่อหมั้นแล้วของหมั้นตกเป็นกรรมสิทธิ์แก่หญิงทันที ทั้งนี้ ต่อมาหากทั้งสองฝ่ายสมรสกัน ของมั่นของหมั้นยังจัดเป็นสินสินสินส่วนตัวของฝ่ายหญิงอีกด้วย ห้า การสิ้นสุดสัญญาหมั้น กฎหมายกำหนดเหตุที่จะทำสัญญาหมั้นสิ้นสุดลงและเหตุที่จะเลิกสัญญาหมั้นไว้ดังต่อไปนี้ เหตุสิ้นสุดสัญญาหมั้นและผลสิ้นสุดสัญญาหมั้นนะคะ หนึ่ง เหตุ ทั้งสองฝ่ายตกลงกันเลิกสัญญา เป็นกรณีที่ทั้งสองฝ่ายยินยอมพร้อมใจกันในการเลิกสัญญาหมั้น ผล ฝ่ายหญิงคืนของหมั้นและสินสอดให้ฝ่ายชาย เหตุ สอง ชายหรือหญิงคู่หมั้นตายก่อนสมรส ผล ฝ่ายหญิงไม่ต้องคืนของหมั้นและสินสอด เหตุ สาม บอกเลิกสัญญาหมั้นเมื่อมีเหตุสำคัญที่จะกระทบต่อการสมรสในอนาคตเกิดขึ้น ผล หากเหตุสำคัญที่จะกระทบต่อการสมรสในอนาคตเกิดจากฝ่ายชาย ฝ่ายหญิงไม่ต้องคืนของหมั้นและสินสอด แต่หากเหตุสำคัญที่จะกระทบต่อการสมรสในอนาคตเกิดจากฝ่ายหญิง ฝ่ายหญิงต้องคืนของหมั้นและสินสอด สี่ เหตุ เมื่อทั้งชายและหญิงต่างละเลยไม่จดทะเบียนสมรส ผล ห้ามให้ฝ่ายชายเรียกของหมั้นและสินสอดคืน ห้า เหตุ บอกล้างสัญญาหมั้นที่เป็นโมฆียะ ผล ฝ่ายหญิงคืนของหมั้นและสินสอดให้ฝ่ายชาย
การสมรส การสมรสคือการที่ชายหญิงตกลงที่จะมาใช้ชีวิตร่วมทุกข์ร่วมสุขกัน ฉันสามีภรรยา อนึ่ง การสมรสตามกฎหมายไทย จำกัดอยู่เฉพาะการสมรสระหว่างเพศชายและเพศหญิงโดยกำเนิดเท่านั้น เงื่อนไขของการสมรส เงื่อนไขของการสมรสก็คือ หนึ่ง ชายและหญิงต้องมีอายุ สิบเจ็ด ปีบริบูรณ์ทั้งสองฝ่าย ผลของการกฎหมายถ้าฝ่าฝืนเงื่อนไขก็คือเป็นโมฆียะ สอง ชายหรือหญิง เงื่ งื่อนไขของการสมรส เงื่อนไขของการสมรสก็คือ หนึ่ง ชายและหญิงต้องมีอายุ สิบเจ็ด ปีบริบูรณ์ทั้งสองฝ่าย ผลของการกฎหมายถ้าฝ่าฝืนเงื่อนไขก็คือเป็นโมฆียะ สอง ชายหรือหญิง สาม ชายหรือหญิงต้องไม่เป็นญาติสืบสายโลหิตหรือพี่น้องร่วมบิดามารดา หากฝ่าฝืนกฎหมายถือเป็นโมฆะ สี่ ผู้รับบุตรบุญธรรมกับบุตรบุญธรรมจะสมรสกันไม่ได้ หากฝ่าฝืนกฎหมาย การรับบุตรบุญธรรมจะสิ้นสุดลงทันที ห้า ชายหรือหญิงจะทำการสมรสในขณะที่ตนหรืออีกฝ่ายมีคู่สมรสตามกฎหมายอยู่แล้วไม่ได้ หากฝ่าฝืนกฎหมายการสมรสครั้งหลังถือเป็นโมฆะ หก หญิงที่สามีตายหรือเพิ่งหย่าจะสมรสใหม่ได้เมื่อผ่านไปแล้ว สามร้อยสิบ วัน นับตั้งแต่หย่าหรือสามีตาย เว้นแต่คลอดบุตรแล้ว สมรสกับคู่สมรสเดิม มีใบรับรองแพทย์ว่าได้มีครรภ์ หรือมีคำสั่งของศาลให้สมรสได้ หากฝ่าฝืนกฎหมาย การสมรสสมบูรณ์ เจ็ด ผู้เยาว์จะสมรสได้ต้องได้รับความยินยอมจากบิดามารดา หากฝ่าฝืนเงื่อนไขถือเป็นโมฆียะ แปด ชายและหญิงต้องยินยอมเป็นสามีภรรยากัน หากฝ่าฝืนกฎหมายถือเป็นโมฆะ สอง แบบของการสมรส การสมรสโดยชอบด้วยกฎหมาย จะต้องมีการจดทะเบียนสมรสเท่านั้น การจัดงานแต่งหรืออยู่กินกันตามประเพณี ไม่ถือว่าเป็นการสมรสตามกฎหมาย ระหว่างสามีภรรยา หนึ่ง สามีภรรยาต้องอยู่กินกันฉันสามีภรรยา คือต้องใช้ชีวิตเป็นสามีภรรยาร่วมทุกข์ร่วมสุขกันไปจนถึงการร่วมประเวณีด้วย สอง สามีภรรยาต้องช่วยเหลืออุปการะซึ่งกันและกัน สาม ในกรณีที่ศาลสั่งให้สามีภรรยาเป็นคนไร้ความสามารถ ภริยาหรือสามีย่อมเป็นผู้อนุบาล ทรัพย์สินระหว่างสามีภรรยา ทรัพย์สินระหว่างสามีภรรยาแบ่งออกได้สองประเภทคือ หนึ่ง สินส่วนตัว และสินสมรส สินส่วนตัวคือทรัพย์สินที่เป็นของสามีภรรยาอาจมีมาก่อนสมรส ถือว่าเป็นสินส่วนตัว สอง ทรัพย์สินที่เป็นเครื่องใช้สอยส่วนตัวเช่นเครื่องแต่งกายหรือเครื่องประดับ ทรัพย์สินประเภทดังกล่าวต่อให้ได้มาภายหลังการสมรสก็ยังถือว่าเป็นสินส่วนตัว สาม ทรัพย์สินที่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งได้มาระหว่างสมรสโดยการรับมรดกหรือให้โดยเสน่หา ทรัพย์สินประเภทนี้ก็ถือว่าเป็นสินส่วนตัว สี่ ทรัพย์สินที่เป็นของมั่น ของมั่นเป็นสินส่วนตัวของฝ่ายหญิง ระหว่างสมรสโดยพินัยกรรมก็ถือว่าเป็นสินสมรส สาม ทรัพย์สินที่เป็นดอกผลของสินส่วนตัว สินส่วนตัวของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งย่อมมีกรรมสิทธิ์เด็ดขาดเพียงฝ่ายเดียว แต่บรรดาดอกผลที่เกิดขึ้นไม่ว่าเป็นดอกธรรมดาหรือดอกผลนิตินัย เช่น ค่าเช่าตึก แม้จะเป็นสินส่วนตัวของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง แต่ยังไงก็เป็นสินสมรสเพราะได้มาระหว่างที่สมรสกัน
หนี้สินของส สามีภรรยาที่มีต่อบุคคลภายนอก แบ่งออกเป็นสองประเภทได้แก่ หนึ่ง หนี้ส่วนตัว หนี้ส่วนตัว คือ หนี้ที่สามีภรรยาก่อขึ้นเพื่อประโยชน์ของตนฝ่ายเดียว เช่น ภรรยาซื้อเครื่องสำอาง หรืออาจเป็นหนี้ที่แต่ละฝ่ายมีมาก่อนที่จะทำการสมรส เช่น หนี้กองทุน เป็นต้น ในกรณีที่สามีหรือภรรยาต้องรับผิดในหนี้ที่เป็นหนี้ส่วนตัว กฎหมายกำหนดลำดับของการนำทรัพย์สินเพื่อไปชำระหนี้ไว้ว่า ให้ชำระหนี้ด้วยทรัพย์สินที่เป็นหนี้สินส่วนตัวของฝ่ายนั้นก่อน ถ้าไม่พอจึงให้ชำระด้วยทรัพย์สินที่เป็นสินสมรสเท่าที่เป็นส่วนของฝ่ายนั้น สอง หนี้ร่วม คือ หนี้ที่สามีภรรยาก่อขึ้นร่วมกัน และมีหน้าที่ต้องรับผิดชำระหนี้ร่วมกัน นอกจากนั้นกฎหมายยังให้รวมไปถึงหนี้ที่สามีหรือภรรยาแต่ละฝ่ายก่อให้เกิดขึ้นในระหว่างสมรส แต่ทั้งสองฝ่ายจะต้องรับผิดในหนี้นั้นร่วมกันดังต่อไปนี้ หนึ่ง หนี้เกี่ยวแก่การจัดการบ้านเรือนและจัดหาสิ่งจำเป็นสำหรับครอบครัว การอุปการะเลี้ยงดูตลอดถึงการรักษาพยาบาลบุคคลในครอบครัวและการศึกษาของบุตรตามสมควรแก่อัตภาพ เช่น หนี้ค่าซ่อมหลังคาบ้าน หนี้การรักษาบุตร สอง หนี้ที่เกี่ยวข้องกับสินสมรส เช่น หนี้ค่าเปลี่ยนยางรถยนต์ที่เป็นสินสมรสเป็นหนี้ร่วม สาม หนี้ที่เกิดขึ้นเนื่องจากการงานซึ่งสามีภรรยาทำด้วยกัน เช่น สามีภรรยาร่วมกันเปิดร้านกาแฟ หากร้านประสบภาวะขาดทุนทั้งสองต้องร่วมกันรับผิด สี่ หนี้ที่สามีหรือภรรยาก่อขึ้นเพื่อประโยชน์ตนฝ่ายเดียว แต่อีกฝ่ายหนึ่งได้ให้สัตยาบัน เป็นหนี้ที่ฝ่ายที่ก่อขึ้นจะต้องรับผิดเป็นการส่วนตัว แต่คู่สมรสอีกฝ่ายกระทำอย่างใดอย่างหนึ่งที่แสดงให้เห็นว่าเป็นการเห็นชอบหรือเห็นดีเห็นงามด้วยซึ่งทางกฎหมายเรียกว่าการให้สัตยาบัน ทำให้หนี้ดังกล่าวกลายเป็นหนี้ที่ทั้งสองฝ่ายจะต้องร่วมกันรับผิด เช่น สามีลงชื่อพยานในสัญญากู้ที่ภรรยาเป็นผู้กู้ การสิ้นสุดการสมรส สามประการ ได้แก่ หนึ่ง คู่สมรสฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งถึงแก่ความตาย หมายถึง เฉพาะการถึงแก่ความตายโดยธรรมชาติเท่านั้น ไม่รวมการถึงแก่ความตายโดยผลของกฎหมาย สอง ศาลมีคำพิพากษาให้เพิกถอนการสมรส จะใช้ในกรณีที่การสมรสนั้นเป็นโมฆะหรือโมฆียะ การสมรสที่เป็นโมฆะ ได้แก่ หนึ่ง คู่สมรสฝ่ายหนึ่งเป็นบุคคลวิกลจริตหรือบุคคลไร้ความสามารถ สอง คู่สมรสเป็นญาติสืบสายโลหิตโดยตรง หรือเป็นพี่น้องร่วมบิดามารดา หรือร่วมแต่บิดา หรือมารดา สาม ชายหรือหญิงทำการสมรสในขณะที่ตนหรืออีกฝ่ายมีคู่สมรสอยู่ตามกฎหมายก่อนอยู่แล้ว สี่ การสมรสที่ไม่ได้เกิดจากความยินยอมพร้อมใจของผู้หญิงและชายที่ต้องการจะอยู่กินฉันสามีภรรยา เช่น สมรสเพื่อต้องการให้ได้สัญชาติไทย การสมรสที่เป็นโมฆียะ ได้แก่ หนึ่ง ชายหรือหญิงสมรสกันในขณะที่อายุของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งหรือทั้งสองฝ่ายยังไม่ครบ สิบเจ็ด ปีบริบูรณ์ สอง ผู้เยาว์ทำการสมรสโดยไม่ได้รับความยินยอมจากบิดามารดา หรือผู้รับบุตรบุญธรรมหรือผู้ปกครองแล้วแต่กรณี สาม การสมรสที่ได้กระทำไปโดยคู่สมรสฝ่ายหนึ่งสำคัญผิดตัวคู่สมรส สี่ คู่สมรสฝ่ายหนึ่งได้ทำการสมรสเพราะถูกคู่สมรสอีกฝ่ายทำกลฉ้อฉลอันถึงขนาดซึ่งถ้ามิได้มีกลฉ้อฉลนั้นจะไม่ทำการสมรส ห้า คู่สมรสฝ่ายหนึ่งได้ทำการสมรสเพราะถูกคู่สมรสอีกฝ่ายข่มขู่อันถึงขนาดซึ่งถ้ามิได้มีการข่มขู่นั้นจะไม่ทำการสมรส สาม การหย่าแบ่งได้เป็นสองกรณีคือ หนึ่ง การหย่าโดยความยินยอม ต้องทำเป็นหนังสือและมีพยานอย่างน้อยสองคน จะมีผลสมบูรณ์ก็ต่อเมื่อสามีภรรยาได้ทำการจดทะเบียนการหย่าแล้ว สอง การหย่าโดยคำพิพากษาของศาล การหย่าโดยอาศัยคำพิพากษาของศาลจะต้องปรากฏเหตุหย่าใดเหตุหนึ่งหรือหลายเหตุตามที่กฎหมายกำหนดไว้เท่านั้น เหตุหย่ามีดังต่อไปนี้ หนึ่ง สามีหรือภรรยาเป็นชู้หรือมีชู้ หรือร่วมประเวณีกับผู้อื่นเป็นอาจิณ สอง สามีหรือภรรยาประพฤติชั่ว ไม่ว่าความประพฤติชั่วนั้นจะเป็นความผิดอาญาหรือไม่ สาม สามีหรือภรรยาทำร้ายหรือทรมานร่างกายหรือจิตใจ หรือหมิ่นประมาท หรือเหยียดหยามอีกฝ่ายหนึ่ง หรือบุพการีของอีกฝ่ายหนึ่งเป็นการร้ายแรง สี่ สามีหรือภรรยาจงใจละทิ้งร้างอีกฝ่ายหนึ่งไปเกินหนึ่งปี